สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับน้องเจมส์ เอ็น แอล อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมก็มีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถบ้านน่าใช้นะฮะเหมาะกับวัยรุ่นวัยทำงานนะฮะส่วนมือหนึ่งเนี่ยราคาแพงแพงเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้มือสองเนี่ยราคาจับต้องได้แน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้า Toyota คันนี้นะครับผมบอกเลยคันนี้เป็นยี่ห้อ TOYOTA YARIS All New นะฮะผมบอกเลยคันนี้นะฮะออกป้ายแดงเนี่ยมีเกือบ เก้าแสนนะฮะแต่ตอนนี้มือสองเราขายแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะสภาพโดยรวมเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าโซนหน้าของ TOYOTA YARIS คันนี้ปี สองพันสิบแปด คันนี้จะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมอ่าเราเริ่มตั้งแต่ โซนหน้าเลยนะครับตัวนี้นะฮะให้กระจังหน้าเป็นตัวใหม่แล้วฮะดูโฉบเฉี่ยวมากนะฮะคันนี้นะฮะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะฮะค่อนข้างสว่างนะเสริมด้วยออปชั่นนะฮะมีไฟ daylight นะฮะมีไฟตัดหมอกนะครับผมคันนี้ผมบอกเลยคันนี้เป็นสีขาวนะฮะสีขาวโรงงานจากโรงงานในเล่มเลยนะครับผมคันนี้ดูค่อนข้างสวยเลยนะฮะเวลาตอนกลางคืนนี่สว่างแน่นอนนะฮะผมอ่าแล้วเรามาดูล้อคันนี้ดีกว่าล้อคันนี้ให้ขอบอะไรมานะฮะคันนี้นะฮะให้ความล้อของความกว้างเนี่ยเป็นขอบ สิบห้า นะครับตัวนี้เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะฮะถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสเนี่ยสามารถใช้ได้อีกนานนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูโซนด้านหลังของเจ้ายาริสคันนี้ดีกว่านะครับว่าไฟท้ายการออกแบบของเขาเนี่ยจะเป็นไงนะฮะคันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยระบบค่อนข้างเยอะมากเป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะตัวนี้ผมบอกเลยเป็นตัว G นะฮะตัวท็อปสุดของรุ่น Yaris All New คันนี้เลยนะฮะผม สิ่งที่คุณกำลังดูอยู่นะฮะสำหรับลูกค้าเนี่ยที่อยากออกรถมือสองเนี่ยสิ่งที่กลัวเลยผมเชื่อได้ว่าลูกค้ากลัวว่ารถเนี่ยมีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมี warranty หลังการขายให้คุณหรือเปล่านะฮะผมบอกเลยนะฮะที่เต็นท์ NL Auto Car นะครับรับประกันเครื่องยนต์เกียร์หนึ่งปีเต็มนะฮะเรา warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมใดๆนะฮะสภาพโดยรวมรถเราเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นทุกคันนะฮะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในรถคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ตั้งแต่ฟังก์ชันประตูกันดีกว่านะครับคันนี้นะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันแล้วนะฮะมีระบบ central lock นะฮะอ่าแล้วก็กระจกข้างเป็นไฟฟ้าปรับโหมด auto ได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะคอนโซลข้างในนี้เป็นยังไงคันนี้นะฮะให้ภายในมาเป็นสีดำนะฮะคันนี้ผมบอกเลยเป็นตัว G เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับผมอ่าอยากให้ดูตรงปุ่มสตาร์ทนะครับ อ่าคันนี้เป็นตัว push start นะฮะอ่าตัวนี้จะมีระบบอ่าฟังก์ชันในการกดกันอ่าล้อไถลนะฮะกรณีฝนตกหนักๆนะฮะอ่าเสริมมาด้วยพวงมาลัยนะฮะเป็น multifunction สองข้างนะครับผมให้ความสะดวกนะฮะในการเลื่อนเปลี่ยนเพลงหรือรับมือถือนะครับผมอ่าตรงนี้นะฮะจอเนี่ยเป็นระบบดิจิตอลแล้วนะฮะสามารถต่อบลูทูธได้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนิดนึงกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยเลขไมล์เขาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมอ่าผมบอกเลยคันนี้เลขไมล์เนี่ยอยู่แค่ เก้าหมื่น ต้นๆนะฮะเป็นปี สองพันสิบแปด นะฮะค่อนข้างใหม่มากนะฮะใครหาอยู่เนี่ยห้ามพลาดนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราเล่าไปเรื่อยๆดีกว่านะครับคันนี้มีระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่หน้านะฮะอ่าวิทยุสามารถต่อบลูทูธนะฮะส่วนระบบแอร์เนี่ยเป็นระบบแอร์ออโต้นะครับสามารถปรับอุณหภูมิได้อัตโนมัติเหมือนแอร์บ้านนะครับผม อ่าเสริมด้วยนะฮะเกียร์เกียร์ของรถคันนี้นะครับเป็นระบบอ่าเจ็ด speed นะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะขับง่ายนะครับขับได้ทุกวัยแน่นอนวัยทำงานวัยรุ่นเนี่ยผมบอกเลยตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคันนี้นะครับผมอ่า เดี๋ยวเราไล่กันดีกว่านะครับว่าคันนี้เนี่ยให้เบาะมาเป็นลักษณะแบบไหนนะครับเบาะสำหรับยาริสคันนี้นะฮะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะฮะตัดด้วยความสปอร์ตด้วยด้ายสีฟ้านะครับค่อนข้างดูแล้วแบบสวยมากเลยสำหรับคันนี้นะฮะอ่า เราไปดูคอนโซลด้านด้านหลังกันดีกว่านะครับข้างหลังเนี่ยก็ให้มาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เหมือนกันนะฮะอ่าตัดด้วยด้ายสีฟ้านะครับอ่าคันนี้ผมบอกเลยเป็นตัวท็อป ท็อปสุดนะครับเป็นตัว G นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าใต้ฝากระโปรงยาริสคันนี้เนี่ยสภาพโดยรวมของเครื่องเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างมีการชนหนักหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะเปิดให้ท่านดูนะฮะแล้วก็บอกนิดนึงคันนี้นะฮะได้เป็นกุญแจรีโมทนะฮะมีสองดอกจากโรงงานนะฮะค่อนข้างครบนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใต้ฝากระโปรงเขาจะเป็นยังไงครับอ่าเรามาดูกันดีกว่านะครับภายในของเจ้ายาริสคันนี้จะเป็นยังไงนะฮะอ่าสำหรับคันนี้นะครับให้ความจุมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะฮะใช้น้ำมันอ่าเบนซินนะ เก้ หนึ่งเก้าห้า ได้นะครับ หรือตระกูลของเรื่อง E ก็ได้นะครับผมค่อนข้างประหยัดน้ำมันมากนะฮะคันนี้เนี่ยให้มาค่อนข้างสวยเลยแบตก็ยังใหม่นะฮะน็อตอยู่ครบทุกจุดนะฮะเม็ดอาร์ตอยู่ครบทุกจุดไม่มีการแกะจากโรงงานใดๆนะครับผมอ่าส่วนฝากระโปรงเนี่ยแผ่นความร้อนก็ยังอยู่อยู่ครบนะฮะ เมื่อกี้เราดูฝากระโปรงหน้าไปแล้วต่อไปเรามาดูฝากระโปรงหลังกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับว่าจะเดิมอยู่ทุกจุดหรือเปล่านะฮะอ่าสำหรับคันนี้นะฮะฝากระโปรงหลังนะฮะค่อนข้างสภาพดีเลยครับคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนนะฮะน็อตอยู่ครบทุกจุดนะฮะเม็ดอาร์ตจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะฮะผมบอกเลยคันนี้สภาพสวยมากนะฮะ สำหรับเจ้าคันนี้นะฮะต้องย้ำกันอีกทีนะครับว่าเป็น All New Yaris นะฮะเป็นปี สองพันสิบแปด นะฮะเปิดราคาแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะตัวนี้เป็นตัว G ตัวท็อปสุดนะฮะแล้วก็สามารถเชื่อใจได้ว่าเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเรา warranty เครื่องยนต์เกียร์ให้คุณหนึ่งปีเต็มนะฮะแล้วก็เราเนี่ยก่อนออกมีการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ให้นะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะเติมน้ำมันรถพร้อมใช้งานได้ทันทีนะฮะสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะฮะเรามีช่องทางการติดต่อที่เยอะมากนะฮะสามารถติดต่อได้ช่องทางแฟนเพจนะฮะ Facebook เอ็น แอล Auto Car นะครับรถยนต์มือสองนะฮะออกได้ทุกอาชีพนะครับหรือที่ดูวิดีโอนี้อยู่เป็นช่อง YouTube นะฮะ Channel เรา เอ็น แอล Auto Car นะครับหรือสามารถโทรหาผมได้นะครับที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า สอง นะครับ สาม หนึ่ง หก สอง นะครับชื่อน้องเจมส์นะครับผมอ่าแล้วก็โอกาสต่อไปนะครับผมจะมีรถอะไรมานำเสนอเนี่ยก็คอยติดตามกันใน Channel YouTube นี้ได้นะครับแล้วเจอกันครับ